เรากำลังอยู่ในเกม เอส ซี พี นะ อ้าว เข้าไงวะ ออกไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ออกได้ละ ตอนนี้ไม่ ตอนนี้เราไม่รู้อยู่เขาอยู่ที่ไหน กัน ถ้าใครอยากไปเพื่อนใน เกม Roblox ก็ชื่อผมชื่อไวโอเลต โอเลตอะไรนะ ไวโอเลต สามสี่เจ็ดแปดศูนย์นะครับ ไวโอเลต สี่เจ็ดแปดศูนย์ อันนี้ไม่รู้ว่านั่นคือตัวอะไร เอส ซี พี อะไรก็ไม่รู้ เขาก็มีบอกการ์ดอยู่ให้นะ โอ้ ฉันกล้าเข้าไหมนะ ความกล้ามันอยู่ที่ไหนวะ ตอนนี้เราไม่กล้าลงมากเลย โอ้ เสีย โอ้ เอาภาษาไม่กล้าเข้าเลย เข้าแล้วหนึ่ง คือเสียบการ์ด การ์ด จะตายไหมเนี่ย เข้าไปใกล้เนี่ย ไม่กล้าเข้าเลย เออ กลัว ใจเย็นแล้วมันคือเกมนะ แล้วกลัวมันแค่ เอส ซี พี ในเกม ใจเย็นสมอง มันติดคำสาปหรือเปล่า เข้าไปใกล้ตายหรือเปล่าวะ อ้าว อ้าว เฮ้ย ตาย ตายกันอย่างนี้นะ ได้เหรอ เออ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 ค้างติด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  ไม่เป็นหรอกที่มันจะเป็นแบบนี้เพราะเราไม่ได้เล่นในคอม เราเล่นในโทรศัพท์นะคะทุกคน แถมโทรศัพท์กากด้วย อย่าเข้าใกล้ตัวนั้นเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นจะเราจะตาย มา ซีดีการ์ดมา เราหน่วย เราต้องเป็นหน่วยกล้าตายใช่ไหมเนี่ย หน่วยกล้าตายให้น้อง เอฟ ซี ได้ดู ถึงจะมันจะไม่ถึงหลักร้อยเลยสักอย่าง อ้าว เฮ้ยเพื่อนอย่าบังดิ เสียบไม่ตรง หรือค้างวะ อ้าว ค้างปะเนี่ย ค้างปะนี่ ผมว่าไม่ต้องเข้าแล้วล่ะ เสียบไปได้นี่ ไม่ได้ค้างหรอก อย่าเข้าใกล้ตัวนั้นก็พอ ใกล้ใกล้สิ ไม่งั้นเราได้ตายแน่ๆ ตอนนี้เราสึกรู้สึกสงสารเพื่อนที่อยู่ข้างใน สงสารยังไงก็ไม่รู้ ภาพจะละเอียดนะ ฮึบ การ์ด โอเคดี แล้วก็เราจะไปตัดอีกรอบ เสียบเลยเพื่อน ฉันฉันเข้าไปเอง เสียบเลย อ๋อ ฮ่าผมค้างเพื่อนช่วยด้วย เอาเกือบค้าง ไปเลยเพื่อน เร็ว มากัน เราจะไม่ตายถ้าเราไม่ใกล้ตัวนั้น S P L L สาม อะไรก็ไม่รู้อะ L สาม อย่ากดปุ่มอะไรเด็ดขาดนะเพื่อน อย่านะ ไม่งั้นเราได้ตายแน่ๆ แล้วก็อ่านไม่ขึ้น แล้วก็บอกเพื่อนๆ เราเล่นในโทรศัพท์ ถ้าเจอเราก็ดีใจด้วยนะเป็นเพื่อนกับเรา รู้สึกได้ยินเสียงอะไร เปิดดีไหมอ่ะ รู้สึกเสียวลิขสิทธิ์ มันเป็นเสียงอย่างนี้ทุกคน ถ้าเปิดเสียงดังอ่ะ เข้าตรงนี้ได้ปะ โอ้ โอ้ เราควรลดเสียงจริงๆ เราว่าเราลดเสียงดีกว่านะทุกคน ไม่อยากได้ยินเสียงเลย ค่ะ นี่แค่ระดับสามนะ อย่าเข้าใกล้มันก็พอ อ้าว โอ้ โทรศัพท์กูกากมาก โอ้ ใจเย็นใจเย็น เออ เราลืมพูดอีกอย่างคืออาจจะมีคำหยาบ หน่อย เป็นแบบนี้ไม่ทันแล้วหรอมั้ง ปรับเสียงลงดีกว่า ไม่ต้องยินได้เสียงอะไรหรอกมั้งทุกคน มาอีกระดับหนึ่ง เราว่าเราออกจากแบบนี้ดีไหมอะ แบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วแน่นอนว่าให้ขอเคสปลากลัว ไม่ ไม่ อย่าปลากลัวกับไปฉัน เด็ดขาด อะ เพื่อนกดเลย ฉันจะมอง แบบนี้ผมเข้ามามั่วๆ กดมามั่วๆเลย คือไม่มีใครเข้าไปเป็นหนูทดลองให้พวกเขาเลย ใครจะเป็นวะ เพื่อนลองกดปุ่มแดงนะ แดงนะ เขียวดิ เออ ต้องรอเหยื่อก่อน กดได้ปะ มัน มันเป็นแค่เจ้าปุ่มหลอกๆมั้ง เราก็ไม่รู้เราไม่ได้เล่นในคอม คือตอนนี้มันอยู่นิ่งมาก ก็มันมันบอกให้อยู่นิ่งๆอยู่แล้วนี่ มันหันมาหรือเปล่าวะ รู้สึกเสียวมันโด เสียววันนี้จะฝันร้ายไหม ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวไฟในโทรศัพท์เต็ม บ๊ายบาย